สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการโต๊ะข่าวชุมชนจะพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกาย ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนพยอมค่ะ ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เราก็ต้องมาขยับร่างกายกันหน่อยค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ นายสมพรกองกมุตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพยอม ได้กำหนดให้ทุกวันพุธเป็นวันออกกำลังกายสำหรับคณะผู้บริหารข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง โดยมีหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อบต.โนนพยอม เป็นผู้นำออกกำลังกาย เริ่มกันตั้งแต่เวลา 8:45 น.ถึง 9 นาฬิกาค่ะ ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้น ส่วนสถานที่ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านข้างอาคารองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพยอมค่ะ สำหรับกิจกรรมการออกกำลังกายมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตใจที่แจ่มใส พร้อมปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างกระฉับกระเฉง โดยวันแรกของการทำกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ได้มีคณะครูและนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเจริญวารี เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยทำให้บรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทางรายการโต๊ะข่าวชุมชนได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ที่ช่องทางเพจ Facebook และ YouTube Channel โดยพิมพ์ภาษาไทยคำว่าเปิดเลนส์ส่องชุมชนค่ะ หากต้องการให้เรานำเสนอเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ หรือโครงการดีๆ ภายในชุมชน ก็สามารถติดต่อมาได้ทางกล่องข้อความ หรือจะโทรติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0647075300 ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ